อยวนาลีขนตายาวเชียว
ช้างทุกเชือกจะลงไปอาบน้ำพร้อมกันทั้งหมดนะคะหากนักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะถ่ายรูปใกล้ๆริมน้ำนะคะด้านขวามือนะคะสามารถขยับไปนั่งริมน้ำถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันได้นะคะน้องช้างอาบน้ำไม่นานค่ะประมาณ 10 นาทีเป็นการอาบน้ำเพื่อ
โอ้ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ น้องวนาลีโดยพี่พาร์คนะคะเป็นคนขี่ จิบน้ำก่อนลง เชือกต่อไปคือ น้อง AI ค่ะ
ทำความสะอาดร่างกายเพราะตอนนี้หมดรกๆเลยนะคะการอาบน้ำก็จะช่วยให้ผิวสะอาด
ตามมาก็จะเป็น
ช่วยตรวจเช็คสภาพผิวหนัง
สีดอภูพานค่ะ
เตรียมความพร้อมให้ช้างก่อนไปทำงานได้โดยธรรมชาติแล้วช้างอาศัยอยู่ในป่า
แล้วต่อท้ายสีดอภูพานคือน้องเมย์
โดยเฉพาะที่นี่เราให้เขาอยู่ในป่าตามธรรมชาติแต่ในช่วงกลางคืน
กำลังเดินบังน้องเมย์นั่นคือ น้องลูกข่างค่ะจำไม่ผิดละ
หรือเวลาที่ช้างพักผ่อนในป่าเราก็จำเป็นต้องล่ามโซ่ไว้ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยนั่นเองเนื่องจากจำนวนช้างที่นี่มีเยอะ
จำไม่ผิดละทุกทีจำชื่อผิด ระหว่างแม่ขอดกับ น้องลูกข่างนะคะ วันนี้จำไม่ผิดละเราจำถูกแล้ว
ประชากรก็เยอะสิ่งปลูกสร้างก็มากนะคะเพื่อลดความ
สัญญาณชัดกันอยู่ไหมคะ
เสียหายนะให้ช้างอยู่ในป่าก็ล่ามโซ่ไว้ได้ อย่างไรก็ตามเขาก็จะมีพื้นที่ประมาณ 50 ตารางเมตรต่อช้างหนึ่งเชือกในการ
เด็กๆกำลังลงอาบน้ำกันนะคะว่ายแล้วว่ายแล้ว
ดำรงชีพในช่วงกลางคืน มีอาหารและน้ำอย่างเพียงพอเพราะควาน
ชื่อ